กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมมุนเรียงสรอตนะวันนี้เราก็มากับทุน430บาทได้กับเกมฟอร์ u ูนออกนะกับพี่วัวทองของเรานั่นเองมาไปที่เบ็ด5บาทกันลดีกว่านะขออยตาไม่เบ็ดเยอะกันแล้วกันนะเสียวเหมือนกันนะวันสองวันก่อนโดนมาจองรูดไปหนึ่งที่วายมาอย่างนี้คสวยเฮ้ยโอ้โหทองวายก็อยู่พิธที่อีกเฮ้ยทองเออให้มันได้บ้างให้มันมีบ้างมาโดนมาจองลูดไปเอาโอ้โหแบบ รูปแบบเวอร์จริงเลยนะคือฟรีเกมไม่ได้ไม่แตกสักไม่แตกสักตาโอ้โหจะรู้อ่ามาเฮ้ย <c oughs> โอ้โหส้มโอ้ดูพี่วัวเราจะเหงาเหมือนมาจองหรือเปล่านะมาอุ้งวายประทัดลูกรักเขาจริงๆเลยมาอุ้ยโอ้โหวายอยู่ผิดที่ไอว,วายวายอยู่ผิดที่นะวายขอท้องหน่อยก็ยังดีเออมาอื <c oughs> มาอย่าเหงาเกินไปอย่าเหงาเกินไปไปไป

ยอมให้เขาก่อนหรือเปล่านะจ่นานจะมาเล่นทีนะวัวมีช่วงที่เล่นบ้างบางทีก็แตะนะบางทีก็ลูดนะมาจะลูดกูหรือเปล่าวันนี้จะลูดกูหรือเปล่าโอ้โหไม่กระโดดจะได้ทำไมไม่กระโดดละถุงทองไปใส่กันเบ็ดห้าบาทได้นะปั่นได้นานนะถ้าใส่เบ็ดสิบาทกว่าเฮียลูดกูมดไม่เหลือนี่มามานี่มามานี่มาถ้ามันแตกขอปรับถ้ามันแตกขอปรับมันจะแตกหรือเปล่าแค่นั้นแหละมา ถามาแตกเดี๋ยวปรับให้ถ้ามาแตกเดียาาเด๋ยวทองห้าทองประทัดลูกรักยังไงปโอ้ยโอ,โอ้มาสองตัวกูจะรู้อะโอ้ยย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 มยยยยยยยตัยเว้ยหยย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 ยอยยรยยย ปัดห้าบาทได้สองบาทเนี่ยสภาพดูชีวิตโอ้สู้ชีวิตเกินกูเนี่ยสู้ชีวิตเกินเท่าไหรเจร็ดสิบห้าไ,ได้ก็ยังดีอยู่โดีกว่าสองบาทอยู่อะมาใส่กันไปก่อนโอ้โหจะดูทรงไม่น่าจะกระโดดไม่น่าจะเอ้ยกระโดดเฉยเลยโอ้คิดว่าไม่น่าจะกระโดดมามาเดี๋ยวมาสักทีจะมาทองเนี่ยมไม่ได้ทองลูกรักเขาไม่ให้กูอะ ของรวยกล่องทองก็ได้มากล่องทองกล่องทองโอ้โหอยสองตัวเองสองแถวเองโอ้โหฮึน่าจะมาสักคูณสิบแต่เสียดายโอ้โหเสียดายมาดวงกูนี่หมดแล้วใช่ไหมเนี่ยไอ้ห่าเอ้ยขนาดประทัดกูยังไม่ได้เลยจะรู้ว่าเลยเชื่อเขาเลยไปอ้ายถุงทองสวย กระโดดเอ้ยโอ้โหแตกเอ้ยแตกก็ยังดีโอ้โหนึกว่าจะไม่แตกนึกว่าจะกระโดดด้วยซ้ำอี้ไม่กระโดดไอ้ห่ามึงไปใส่กันไปก่อนนะลูกรักหัวทองลูกรักเอ้ยทองลูกรักมาจะเหงาหรือเปล่าหลังจากกระโดดแล้วจะเหงาให้กูหรือเปล่าจะลูดกูอย่างเดียวหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหอี้ดูเหมือนจะลูดกูอย่างเดียวเลยวะลูดหายลูดหายเลยทีเดียวเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหไม่มีไว้ให้เก็บเลยเก็บไว้เยอะๆเออไม่มีไว้ให้เก็บเลยเก็บไว้เยอะๆจะได้มีแรงกระโดดโอ้จะรู้่รู้เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้โอ้โหนึกว่าจะกระโดดจะได้อือโอ้โหเฮ้ยเออส้มเออให้มันแตกบ้างเถอะพุทธเจ้าใช้โอ้โหปั่นห้าบาทได้ห้าบาทปั่นห้าบาท ได้ห้าบาทเออกระโดดให้กูหน่อยเถอะเออโอ้โหมามาถึงมาพยศชายมาส้มก็ได้มาส้มก็ได้มาขอเยอะๆนะส้มก็โอ้โหเอีกแคโอ้ลูกเดียวแถวเดียวโอ้โหกูจะรู้อะโอ้โหโอ้โว้ยมันได้เยอะวันนี้เถอะพยศชายโอ้โหขี้เยอะเขาเลยรัวเลยกูอี๋ โอ้โหถุงเอ้ยสองไอ้ <c oughs> มาสองแดงอี้เนี่ยเรียกว่าถุงทองโอ้โหเชื่อก็เลยสม้มโอ้โดูประทัดเอ้ยหวายโอ้โหทองก็ไม่ได้ใส่ใส่กันไปก่อนใส่กันไปก่อนโอ้โหโอ้โหเอ้ใส่กันไปก่อนออเอ้ย,นอนอยมนแตกบ้างโอ้โหเฮียอย่างเงียบใส่กูอย่างเดียวเลยมาโอ้สองแดงลูกรักเอ้ยมา เจอกันหน่อยเจอกันหน่อยโอ้โหเยี่ยมาโอ้โหเกือบหมดร้อยกว่าบาทเมื่อกี้เหลืออยู่ร้อยกว่าบาทเออสองแดงโอ้โหขาดสองตัวเหลืออยู่ร้อยกว่าบาทอ่นะสภาพจะรั่วเลยม,มามโอ้โหเฮ้ยมาแล้วอย่างเหงานะเยี่ยมาแล้วลูดกูคืนไม่เอานะมาแล้วลูดคืนโอ้โหไปถ้ามันเอ้ยเฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดด เอ้ยกระโดดกำลังจะบอกว่าถ้ามันลดเหลือเท่าทุนกูจะหยุดมาสองแดงลูกรักเอาอีกสักรอบสิอ,อะไรทีนี้อืมประทัดลูกรักมึงก็ได้มามึงก็ได้มาเฮ้ยมาเฉยอู้เรียบร้อยม,มาเท่าไหร่โอ้โหคุณสิบหนะ้าอะไรร้อยห้าสิบเออร้อยห้าสิบก็เอาโอ้กูจะรู้อะดีกว่ามาสองตัวสองตัว อู้แล้ดูมึงจะลูดกูอย่างเดียวเลยฮะปั่นยากจังวะไอ้เหียพอแค่นี้ดีกว่าว่าโอ้โหนี้กูดวงปั่นไม่ค่อยขึ้นเลยวะ่ะโอ้โหหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับผม